ทำผิดอาญามันก็ต้องไปรับโทษของมันต่างหากอีกส่วนหนึ่งนี่โอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่า เมื่อกี้นี่พอพอพออัยการรับมาแล้ว อัยการก็ส่งเรื่อง
รวบรวมมาละ ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญนะครับศาลรัฐธรรมนูญบอกในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งว่าพรรคใด นะครับได้รับได้กระทำในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการใช้สั่งการให้พรรคการเมืองใดเลิกกระทำการตามวรรคสองคือเลิกกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งอาจจะสั่งยุบพรรคการเมืองนั้นก็ได้นะครับ
ยุบพรรค
ไอ้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้พอบอกถ้าบอกเฮ้ยสมมติว่าพรรคกเนี่ยไปเสนอร่าง
ค่ะ
แล้วมติของของพรรคให้ไปเสนอร่าง ไอ้กรณีพอศาลสั่งยุบอ่าบอกให้หยุดการกระทำเพราะถือว่าทำผิดผิดผิดรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยผิดหกสิบแปดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ศาลจะสั่งยุบพรรคเลยก็ได้
อื
ฉะนั้นภาพมันจะเห็นแล้วครับว่าตอนนี้
ม
ลางร้ายมันมาแล้วครับ
ค่ะ
นะครับมันจะมาอีกแล้วครับบางพรรคเนี่ยเขาโดนยุบมาสองครั้งแล้ว
ใช่
บางพรรคก็โดนมาครั้งแล้ว
ค่ะ
งานนี้นะหวยจะออกซ้ำนะครับคือประเภทหวยล็อกเลยครับ
<chuckles> ค่ะ
นะครับ
จะเหมือนเดิม
ไอ้ตรงนี้จะเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
จะเป็นความผิดเหมือนเดิมที่เคยเกิดขึ้นด้วย
ครับผมนะครับแล้วต่อมานะครับบอกในกรณีที่ศาลสั่งยุบพรรคการเมืองในวรรคสามคือเมื่อกี้เนี่ยยุบพรรคที่มันสั่งไปไปไปยื่นไปแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหม
ค่ะ
ให้เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของหัวหน้าพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคการเมืองที่ถูกยุบ
เพิกถอนด้วย
ในขณะที่กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นเวลาห้าปี
อ๋อ
นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งดังกล่าว
ค่ะ
ผมก็สรุปว่ามาตราหกสิบแปดนะครับถ้าศาลเห็นด้วยว่ามีการกระทำอย่างว่าเนี่ยผมสรุปให้ชาวบ้านฟังง่ายๆเลยครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นผึ้ง
กบฏ
ถ้าเป็นผึ้งเป็นเป็นเป็นผึ้งเป็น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 แมลงนะครับมันตายทั้งรังแล้วครับ
ถ้าเป็นผิดจริง อืม ค่ะ
มันตายหมดทั้งรังเลยครับไม่เหลือแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เพราะว่าโดนยุบพรรค
ไม่ไม่ต้องไปเสียเวลาให้กกตร้องนะครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่นักการเมืองเนี่ยเขากลัว
ค่ะ
แล้วก็เลยพยายามจะเทียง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 ให้ชาวบ้านเห็นใจว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ทำผิดหรอกยังไงเขาก็ทำได้นะครับแล้วก็ว่า
ค่ะ ต่อว่า
บางบางคนก็บอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถจะทำได้ทำได้ครับ
ใช่ อ่ะทำไมถึงทำได้
ทำได้เพราะว่ามาตราหกสิบแปดให้อำนาจท่าน
ค่ะ ในขณะที่คุณพร้อมพงษ์เขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเราเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด
คือคือมันไม่ไม่ขัดหรอกครับเพราะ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 อันที่หนึ่งนะครับเขาบอกขัดขัดเนี่ยเขาไม่รู้ความจริง
อ๋อค่ะ
ความจริงคือบอกกฎหมายก็บอกว่าให้ไปยื่นอัยการ
ค่ะ ใช่
และถ้าอัยการนี่ไม่ส่ง
ค่ะ
ก็ ก็ไม่ตัดสิทธิ์คนที่ร้องนะครับ
ค่ะ
คือบังเอิญเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปร้อง
อ๋อ
แล้วบางคนเขาก็ไม่ไปร้องอัยการ
ค่ะ
เขาก็มาร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญเลย
โดยตรงเลยไม่ได้ผ่านอัยการ
ครับ แต่ผมไม่ใช่ครับ
ค่ะ
คดีสำนวนที่ห้านะครับในวรินทร์เทียมจรัสนะครับผู้ผู้ผู้ร้องนะครับ
ค่ะ
ผมเริ่มด้วยการไปร้องที่อัยการ
อ๋อตามกระบวนการเลย
ตามหกสิบแปดวรรคแรก
ค่ะ
พอครบเจ็ดวัน ผมก็บอกในหนังสือว่าครบเจ็ดวันเนี่ยให้อัยการตอบผมนะ
ค่ะ
ว่าจะรับเรื่องไว้พิจารณาหรือไม่
ค่ะ
ถ้ารับให้บอกด้วยว่าจะทำยังไงต่อ
ค่ะ
ถ้าไม่รับก็ให้บอกผมว่าไม่ทำไม่ทำไม่ทำเพราะอะไร
ต้องมีเหตุมีผลชี้แจง
อ่า พอครบเจ็ดวันท่านก็ไม่ตอบ
ค่ะ
พอสิบห้าวันผมก็ไปออกโนติสอีกใบใบใบแรกนี่ผมผมออกวันที่สิบหกมีนา
ค่ะ
พอครบสิบห้าวันเนี่ยวันที่สามอ่าพฤษภาสามสามสามเมษาเนี่ย
เมษาค่ะ ค่ะ
ผมก็ไปยื่นคำยื่นยื่นโนติสให้อัยการอีกฉบับหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าขอให้อัยการเนี่ย ปฏิบัติราชการตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน คือต้องตอบผมว่ารับหรือไม่รับ
ค่ะ
และถ้าไม่รับเนี่ยเพราะอะไร
อืม
ยื่นไปแล้วครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ท่านก็ปล่อย
แล้วเป็นยังไงต่อ
เป็นแม่สายบัวนะครับ
<laughs> ค่ะ
นะเป็นแม่สายบัวแล้วจนถึงวันที่สามมีนาสามกุมภาสามพฤษภา
ค่ะ อ่าค่ะ สามพฤษภา
สามพฤษภาท่านก็มีหนังสือมาฉบับหนึ่ง
ค่ะ
เชิญผมเนี่ย ไปให้ข้อเท็จจริง
ค่ะ
ในวันที่สิบห้าวันที่สิบห้าพฤษภา
ค่ะเรื่องที่ท่านยื่นนี่ท่านเขียนไปว่าเรื่องยังไงคะ
เหมือนเนี่ยครับที่ผมอธิบายเลยครับว่ามีคนเนี่ยไป
ค่ะ
ไปแก้มาตราสองเก้าหนึ่งซึ่งกฎหมายห้ามแล้วก็เป็นบทบัญญัติความผิดตามมาตราหกสิบแปดที่ผมบรรยายมาเมื่อกี้ทั้งหมดอะผมเขียนไว้ในในคำร้องผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเสร็จเรียบร้อยผมก็ วันที่สิบห้าเนี่ยผมก็ไป
ค่ะ
อัยการก็นัดเวลาบ่ายโมงก็ไปนั่งรอครับบ่ายโมงครึ่งก็ไปนั่งรอ รอเสร็จเดี๋ยวท่านก็ออกมาทั้งคณะเลยครับ
ทั้งคณะเลย
คณะกรรมการสอบสอบข้อเท็จจริงท่านก็นั่งออกมาทั้งหมดเลย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
คือคือวันที่สิบห้าเนี่ยนะเดี๋ยวประชาชนเนี่ยอย่าที่ไม่ติดตามสถานการณ์นะครับวันที่สิบห้าพฤษภาเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นเป็นวันที่วาระวาระสองเสร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็นัดหมายว่าอีกสิบห้าวันจะลงมติในวาระสาม
อื
คือกฎหมายเนี่ยพอเราถ้าลงมติวาระสามแล้วเนี่ยกฎหมายก็เป็นกฎหมายที่สมบูรณ์
ม ก็คือเรียบร้อยสมบูรณ์ไปเลย
จะจะใช้จะจะใช้ได้ถ้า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 ไม่ผ่านกระบวนการ ถ้าในหลวงลงพระปรมาภิไธยก็จบเลย
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ลงพระปรมาภิไธยก็ต้องไปผ่านกระบวนการอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ก็ประกาศเป็นกฎหมาย
ค่ะ
นะครับวันนั้นผมก็ไป
วันนั้นคือเสร็จวาระสองแล้วด้วย
ครับ ผมก็แปลกใจครับ เพราะอัยการเนี่ยเวลาเขาตั้งขึ้นมาแล้วก็ให้รวบรวมข้อเท็จจริง
ค่ะ
ผมก็จะขอความรู้อัยการสูงสุดเหมือนกันเหมือนชาวบ้านเหมือนกันผมก็จบกฎหมายมาสามสี่สิบปีแล้วล่ะ
ว่า ค่ะ
แล้วก็ว่าความมาประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกปีแล้วล่ะ
ค่ะ
พอวันที่ผมไปเนี่ยสิ่งแรกเขาบอกเลยนะฮะในคำถามอันที่จำได้สนิทเลย
ค่ะ ถามว่า
ถามเขาบอกว่าเนี่ยคำคำคำตอบของผมเนี่ย สามารถจะดำเนินคดีผมในฐานะแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานได้
อืม ทำไมอะคะเขากล่าวหาว่าท่านแจ้งความเท็จ
นะครับ อ่ะไม่ไม่ใช่ครับไปไปกล่าวหาท่านอย่างนั้นไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ผมก็สงสัยว่าเออตกลงการสอบสวนครั้งนี้พนักงานอัยการทำหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน
ค่ะ
หรือพนักงานอัยการทำหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวน
สอบสวนเอง ใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือบอกชาวบ้านก่อนเดี๋ยวชาวบ้านเข้าใจเดี๋ยวทีหลังไปหาอัยการจะโดนโดนผมจะได้ถามได้ไงแต่บังเอิญผมบอกไม่เป็นไรท่านจะตั้งก็ได้
ใช่ ค่ะ
ท่านบอกผมว่าหนึ่งเนี่ยผมได้ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ท่านก็ถามผมเหมือนผู้ต้องหาในคดีอาญา ปกติแล้วเนี่ย สิทธิของผู้ต้องหาในคดีอาญานะครับเขาจะใช้บอกนี้
คือ ค่ะ
คำให้การและคำตอบคำให้การของท่านสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีท่านประกอบในการดำเนินคดีในของท่านในศาลได้ นี่รัฐธรรมนูญเขียนอย่างนี้วิอาญาเขาเขียนอย่างนี้แต่วันนั้นผมถามก็ถามผมอย่างเงี้ยผมก็จะงงเหมือนกัน
อืม ค่ะ หมายความว่าอย่างไรเนี่ย
ผู้รู้ทางกฎหมายเนี่ยอาจารย์กฎหมายที่ยังไม่ตายที่สอนผมมาช่วยบอกผมหน่อยนะหรืออัยการจะชี้แจงผมยังไงก็ชี้แจงมาเพราะตอนนี้ผมเอง
ค่ะ แต่วันนั้นท่านไม่ได้ชี้แจงอะไร
ผมผมผมก็ผมก็งงไงฮะ
ค่ะ
ผมกำลังจะบอกว่าผมวันหนึ่งผมถ้าผมลูกศิษย์มาถามผมเนี่ยผมผมก็สอนกฎหมายเหมือนกัน
ค่ะ
ผมจะได้บอกไอ้บอกลูกศิษย์ว่าเฮ้ยต่อไปเนี้ยอัยการเขาทำอย่างเงี้ย
ทำได้
ทำได้
ค่ะ
หรือไม่ได้ช่วยไปหาหน่อย
ค่ะ
แล้วก็จะไปหาไปทำงานวิทยานิพนธ์หน่อยว่าไอ้ลักษณะนี้เป็นอย่างเงี้ยเมื่อรัฐธรรมนูญเขียนอย่างเงี้ยให้ผมมาให้ข้อมูล
ค่ะ
แล้ว
เป็นผู้ให้ข้อมูล
ครับ มันแปลกตรงนี้ครับไหนๆก็พูดเลยครับ
ค่ะ
ไปพูดกันเลยว่าอัยการก็บอกว่า ถ้าไม่ถ้ามีหลักพยานหลักฐาน ก็ให้ส่งเพิ่ม
ให้ส่งเพิ่ม
ให้ส่งเพิ่มเติม
อืม
แต่ถ้าไม่ส่งเพิ่มเติมเนี่ยก็มันก็ยังมีปัญหาไงฮะ
ค่ะ
ถ้าอัยการยังทำหน้าที่นะครับเหมือนพนักงานสอบสวน
ใช่
แล้วผมไม่ไป
ค่ะ
ตั้งประเด็นว่าผมเป็นผู้กล่าวหา
ค่ะ
แต่ท่านลืมไปว่า รัฐธรรมนูญเนี่ย
ระบุให้ท่านเป็นแค่ผู้รวบรวม
ผู้รวบรวม
ค่ะ
แล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยในบทบัญญัติพวกนี้ใช้ระบบไต่สวนนะครับไม่ใช่ระบบกล่าวหา
ค่ะ
ท่านกำลังสอบผมในฐานะผู้ต้องหาสอบแบบระบบกล่าวหา
ค่ะ
ถ้าผิดเนี่ยท่านอาจารย์บอกมาเลยครับว่าผมผิดผมจะได้ไปสอนลูกศิษย์ถูก
ใช่
แล้วถ้ามันมันเป็นอย่างที่ท่านว่าเนี่ยผมจะได้ไปถ้ามีโอกาสเขียนตำรากฎหมายผมจะได้เขียนไงแล้วจะได้
อธิบายให้ชัดเจน
บอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนแนะนำว่าหลักกฎหมายมันเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ต้อง อย่างนี้ต้องอ้างอิงชื่อนามสกุลท่านด้วยนะคะ
นะครับครูบาอาจารย์ที่สอนกฎหมายเนี่ยผมขอเลยครับที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยช่วยกรุณาผมนิดนึงผมผมกำลังสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาวะวันนั้นผมก็ไปสอบเสร็จ
ค่ะ
ที่บังเอิญผมรู้ไงฮะ
ว่า
ผมรู้ว่าผมไปผมโดนแน่อย่างนี้
ค่ะ
ผมก็พิมพ์คำให้การและ ยืนยันหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมกับเอกสารไปส่งด้วย
อ่า
นะครับ
ตามที่ท่านบอกมาเลย
เอกสารที่ผมผมผมพูดทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ผมได้ส่งไว้ที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับตอนที่ผมไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ผมก็บอกว่าเนี่ยเรื่องนี้ผมเนี่ยไปยื่นที่อัยการแล้วเป็นอย่างนี้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ ถ้าวันนี้แล้วผมก็ยังไม่ได้รับความวันที่ผมผมไปยื่นวันที่สิบสิบยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าผมไปยื่นยี่สิบเก้า
ค่ะ
ผมก็บอกศาลรัฐธรรมนูญว่า ถึงวันนี้เองน่ะผมยังไม่ได้ทราบความก้าวหน้าของคดีเลย
อืมใช่
ปล่อยเนิ่นช้าไป
ค่ะ
ความเสียหายจะตกกับแผ่นดิน
ค่ะ
ก็ขอให้ศาลเนี่ยรับเรื่องของผมไว้ เพราะผมได้กระทำการตามที่กฎหมายบัญญัติไว้แล้วคือไปร้องในองค์กรที่มีหน้าที่ทำแล้ว
ค่ะ
คือผมไปอ้างมาตราสองร้อยสิบสองนะครับเดี๋ยวสองร้อยสิบสองนี้ประชาชนต้องเข้าใจครับเดี๋ยวในวันนี้
ค่ะว่า
เสียเวลามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ
ค่ะ ชี้แจงรายละเอียดค่ะ
ครับผมสองร้อยสิบสองนะครับเป็นเรื่องที่ที่ที่ราษฎรเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาจะไปใช้สิทธิ์ของเขาเองนะครับ
ค่ะ
สองร้อยสิบสองนิดนึงครับนิดเดียว
อาจารย์อาจารย์หมอมองหน้าท่านสวแปลกๆมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์หมอต้องช่วยผมนะครับ นะครับเดี๋ยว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 หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบสองเดี๋ยวนิดนิดนึง
ค่ะ
เอ่อหนึ่งร้อยเดี๋ยวนิดนึงครับ
เป็นมาตรา
นิดนึงนิดนึงครับ
หนึ่งร้อยสิบสองเหรอคะ
นิดนึง ใช่ไหมเดี๋ยวนิดนึงผมดูนิดนึง ในในมาตราเนี้ยมันบัญญัติไว้อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนิดนึงผมจำเดี๋ยวสองหนึ่งสองเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราจะไปใช้สิทธิ์ที่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ค่ะ
ไหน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 เสียเวลาแล้ว
ค่ะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาดีกว่านะคะเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันค่ะ
ครับ ครับครับ ได้ครับได้ครับ
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะท่านสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราได้นะคะทางสองในสองช่องทางค่ะคือทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่แปดเก้าหมื่น พิมพ์ เอส ที เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ สี่แปดเก้าหมื่น ค่ะและช่วงสุดท้ายของรายการเราจะเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านด้วยส่วนตอนนี้กลับเข้ามาพูดคุยกับท่านสวแล้วก็อาจารย์หมอกันต่อนะคะเมื่อสักครู่ที่เราค้างอยู่ในเบรกแรกคือเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
กฎหมายรัฐธรรมนูญในมาตรา
ครับ
สองหนึ่งสอง คืออะไรคะท่าน
ครับ คือคือคือหลักการสำคัญในศาลในการฟ้องคดีศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
เป็นหลักการที่ใช้มาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สี่สิบ ว่าคนที่จะฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้เนี่ยต้องเป็นองค์กรของรัฐ หรือเป็นรัฐบาลเป็นหน่วยงานของรัฐทั้งหมดนะครับพอพอปรากฏว่าใน
ค่ะ
สี่สิบ เนี่ยก็ทำให้คดีหลายๆคดีซึ่งประชาชนเนี่ยเขาเขาเขาเป็นผู้เสียหายก็ฟ้องไม่ได้
อืม
นะครับ แม้กระทั่งการออก อัตราดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเสียหายเขาก็ยื่นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไปอาศัยไปฟ้องคดีที่ศาลและให้ศาลไปส่งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยมีการแก้มาตราสองร้อยสิบสองขึ้นมาในในในมีการร่างรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญสองร้อยสิบสองขึ้นมาบอกว่าอย่างนี้ เราสองร้อยสิบสองบอกบุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้มีสิทธิยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการวินิจฉัยว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับที่การที่เขาไปแก้เราก็สามารถบอกเฮ้ยไปแก้ไม่ได้เพราะว่าขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญเพราะผมผมถือว่ากฎหมายฉบับนี้ต่อไปเขาจะมาบังคับผมด้วย
อ
ผมจะรับการละเมิดจากจากการกระทำของของสมาชิกในสภานี่แหละของคนกลุ่มนี้ที่ไปสามร้อยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยที่ลงมติรับมติร่างรับหลักการแล้วก็ไปแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ื ม ค่ะ ค่ะ
ผมถือว่าผมเสียหายนะครับ
ค่ะ
ประการใช้สิทธิในวรรคหนึ่งนะครับก็เมื่อกี้ที่บอกนะต้องเป็นกรณีที่ไม่อาจใช้สิทธิ์โดยวิธีอื่นได้แล้วทั้งนี้ตามที่บทงานบัญญัตินะครับประกอบรัฐธรรมนูญนั้นบอกไว้เนี่ย
ค่ะ
ในคือหมายความว่าถ้ามีกฎหมายให้ไปร้องที่หน่วยงานใด
ค่ะ
นะครับก็คือหมายประกอบรัฐธรรมนูญบอกว่าเรื่องนี้คุณต้องไปร้องปปช
ต้องไปร้องที่ อืมค่ะ
คุณต้องไปร้องปปชก่อนเรื่องนี้ไปผู้ตรวจการไปร้องผู้ตรวจการก่อน
ค่ะ
เรื่องนี้ไปร้องสตงไปสตนก่อน
ค่ะ
คุณจะไปฟ้องโดยตรงไม่ได้
ค่ะ
แต่สำหรับกรณีผมเนี่ย
เป็นยังไงคะท่าน
ไม่มีกฎหมายประกอบ
ค่ะ
แต่ตัวรัฐธรรมนูญเขียนเลยว่าให้ไปร้องที่อัยการ
ค่ะ
ผมก็ไปร้องอัยการแล้วไง
ก็ตามกระบวนการ
อ่าตามเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าผมได้ใช้สิทธิ์แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นสิทธิ์ของผมเนี่ยใช้แล้วไม่สุด
หมายความว่า
ไม่ไม่ไม่คือไม่ไม่ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ อาการเป็นยังไงก็คือมันอัดอั้นแหละครับเหมือน <laughs> ถ้าเป็นอาจารย์หมอก็บอกว่ามันปัสสาวะไม่สุด
ไม่ใช่ท้องผูกท้องผูก
<laughs> ต้องผูกนะ
ท้องผูก
ค่ะ
เราเราก็ต้องทำให้มันเสร็จสิ้นนะครับ
อืม
ในภาษากฎหมายใช้คำว่าปลดปลดเปลื้องทุกข์ที่มีอยู่
ค่ะ
เห็นไหมท้องผูกผมบอกแล้วอืม
ใช่ไหมฮะใช้คำว่าปลดเปลื้องทุกข์
อืม
ผมก็เลยมาใช้วิธีการก็คือไปแจ้งศาลในคำร้องบอกว่าผมได้ดำเนินการตามที่รัฐธรรมนูญบอกแล้วแต่แต่ณวันนี้เองอัยการก็ยังไม่แจ้งความคืบหน้า
ค่ะ ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
ผมเลยขอใช้สิทธิ์ก็เรียนนะครับว่าผมนะได้ผ่านมาตราสองร้อยสิบสองวรรคสองเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับส่วนท่านอื่นนะบางท่านก็ท่านก็ผ่านบางท่านก็ไม่ผ่านแต่ท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องการพิทักษ์รัฐธรรมนูญซึ่ง
ค่ะ
ท่านก็ทำได้แค่นั้นแหละครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยท่านก็มีตำแหน่งอะไรบางอย่างซึ่งไม่สามารถจะย้อนกลับมาได้เพราะบรรดุลอำนาจมันไม่เท่ากัน
อื
นะครับถ้าใช้อำนาจโดยตัวตำแหน่งที่มีอยู่มันก็ได้กลายเป็นใช้อำนาจทับซ้อนกัน
ม ค่ะ
นะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่ที่ต้องดูด้วยนะครับไม่ไม่จะบอกว่า เรียกกฎหมายใช้คำว่า ไม่สาไม่อาจใช้สิทธิ์โดยวิธีอื่นได้แล้ว
ค่ะ ไม่อาจใช้สิทธิ์โดยวิธีอื่นได้แล้ว
ครับ แต่ผมจะทำครบครับผมยืนยันผมทำ